สวัสดีครับกลับมาอยู่ช่องกอล์ฟ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ อย่างที่เคยบอกเลยว่าส่งมอบคันไหนจะมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ วันนี้มากันอีกหนึ่งคันที่บอกว่าหล่อๆ แปลกไหมอาจจะไม่แปลกสำหรับบางคนแต่สำหรับผมเนี่ยแปลกอยู่นิดนึงนะครับ คันนี้มีการนำ roll bar ออก แต่ง Wildtrak ให้มันคล้ายๆ เอ็กซ์ แอล ที แต่ลูกค้าบอกว่าอยากให้เป็นเหมือน Raptor มากกว่ามาดูกันว่าคันนี้เปลี่ยนยังไงให้ลูกค้าบ้างและหล่อขนาดไหนมาชมกันนะครับ ในจุดแรกที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวนี้เรียกว่าไฟ Mustang นะครับ ก็คือตัว Wildtrak มี Daylight อยู่แล้วนะครับ เพิ่มครีบฉลาม สาม ขีดเข้าไปให้มันเป็น Mustang นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยทั้งสองโคมนะฮะ ค่อนข้างจะรับกับตัวไฟ Daylight ของตัวกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวนี้เห็นได้ชัดๆเลยว่ากระจังหน้าค่อนข้างจะใหญ่และมีอักษร F O R D ที่ค่อนข้างจะดุดันพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะรับกับไฟ Mustang แล้วก็สกู๊ปฟิตด้านบนที่เป็นสกู๊ปแรดนะครับทรงฟิตนั่นเอง ตัวอักษร R A N G R สีดำ Ranger ตัดกันที่ทำให้รถดูดุดันมากขึ้นนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆคือเรายกนะฮะ ตั้งแต่เห็นรอยนี้ไหมฮะ นี่คือเรายกออกทั้งเบ้าเดิมมาแล้วก็ใส่ของใหม่ลงไปนะครับ สวยๆแบบนี้ให้เลย ด้านหน้านะครับ เป็นแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ มาดูกันด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างคิ้วซุ้มล้อนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้านหน้านะฮะ แล้วก็นี่เลยเห็นปะมันจะรับกันกับตัวคิ้วของไฟด้วยนะครับ ตัวครอบไฟนะครับผม มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที ทรี นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ยางขนาด สอง หก ห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ สวยๆกันแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ได้ออฟลึกนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อธรรมดา ออฟธรรมดาเลยนะครับ ดุดันกันแบบสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัว Wildtrak นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ทุกท่านเห็นนะครับ ภายใน จะเดินด้วยด้ายด้ายส้มนะครับ แล้วก็นี่เบาะตัวนี้เห็นไหมฮะตรงกลางจะเป็นด้ายส้มนะครับ สวยงามเพิ่มเติมกว่าตัวเจนที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ เราหลังคามีให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คือลูกค้า request ที่จะถอดตัว roll bar sport ออกนะครับ ลองดูกันด้านข้างเลยว่าเนี่ยจะให้ภาพที่เห็นออกมา มาดูกันว่าจะเป็นเหมือน Raptor อย่างที่ลูกค้าตั้งใจหรือเปล่านะครับ แต่ค่อนข้างสวยนะ ก็ว่ามันก็ดูไม่เทอะทะไป ไฟหลัง ไฟหลังเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟตัว C ไฟแต่งนั่นเองนะครับ กันชนท้าย กันชนท้ายสวยๆแบบนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับที่จัดมาให้ด้วย กันชนเหล็กตัวนี้ก็ดุดันมีห่วงแดงโอเมก้าสองห่วงนะครับ ค่อนข้างจะเข้ากันกับตัวฝาครอบกระบะนะครับ F O R D Ford ด้านหน้ากับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ โลโก้ Ford ก็ยังอยู่เหมือนเดิม กล้องมองหลังก็ยังติดไว้อยู่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆ มีมอบให้แน่นอนที่ Ford วี พี Auto Enterprise เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยแล้วกันนะครับ เข้ามาหากอล์ฟได้เลยนะฮะ เข้ามาดูได้เลย มีให้ดูเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ที่นี่โปรโมชั่นดีๆ มีให้จัดเต็มแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะฮะ หรือว่ากดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถสวยๆแต่งดุดันแบบไหนจะมารีวิวให้ดูใหม่แล้วกันนะครับส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ